ขัาวอินทรึย์ค่ะ ปลูกตามธรรมชาติ นึกว่าจะไม่ได้กิน ก็ พอได้อยู่เนาะ พอได้กินอยู่ ได้หลายกระสอบอยู่หรอก ไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลยก็ดีใจ ดีใจละจะได้กินข้าว ปลอดสารทำเอง ที่7 ไร่ก็คงจะได้ประมาณ3 ไร่4 ไร่นั่นแหละ รวงก็สวยอยู่นะ มีน้ำหนักอยู่ สวยอยู่ ปีนี้ทดลองปีแรก ปีหน้าทำใหม่